จากที่เราพูดถึงการเดินทางของอนุทวีปไทยเมื่อตอนที่แล้วทำให้เรารู้ว่าแนวรอยต่อเหล่านี้มีความสำคัญมากเพราะเป็นศูนย์รวมของแหล่งแร่ที่สำคัญมากมายและยังเป็นแนวภูเขาไฟเก่าอีกด้วยและแนวรอยต่อเหล่านี้เองที่ทำให้ประเทศไทยของเราประกอบด้วยภูเขาและที่ราบสูงเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นก็เพียงภาคกลางของเราที่เป็นที่ราบอันกว้างใหญ่ คงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมแนวรอยต่อของอนุทวีปจึงเก่งกล้าขนาดทำให้เกิดภูเขาได้จริงๆแล้วการเกิดภูเขาและที่ราบสูงมาจากหลายสาเหตุด้วยกันเช่นเกิดจากการยกตัวของพื้นทวีปคือเมื่อแผ่นเปลือกโลกอินเดียชนกับแผ่นยูเรเซียทำให้ส่วนที่ชนกันถูกดันขึ้นจนกลายเป็นภูเขาหิมาลัยในที่สุด สาเหตุที่2คือการดันตัวของหินหนืดที่อยู่ใต้ผิวโลกคงจำกันได้ว่าถ้าหินหนืดเหล่านี้พุ่งออกมาก็จะกลายเป็นลาวาแต่กรณีนี้หินหนืดเย็นตัวเสียก่อนที่จะไหลออกมาลักษณะเช่นนี้มีพบเห็นทั่วไปในภูเขาทางภาคตะวันตกของไทยครับ สาเหตุที่3คือการที่เปลือกโลกถูกแรงบีบอัดจนโค้งงอเกิดแนวรอยเลื่อนทั่วไป ลักษณะเช่นนี้เราพบเห็นได้ชัดในภูเขาหินปูนทางภาคใต้ของไทย เห็นไหมครับว่าริ้วรอยภูเขาที่เห็นถูกอัดจนโค้งงออย่างเห็นได้ชัด สาเหตุสุดท้ายคือการถูกกร่อนโดยธรรมชาติเช่นน้ำหรือกระแสลมเป็นเพราะว่าผิวโลกมีความทนทานต่อการถูกกร่อนไม่เท่ากันส่วนที่ไม่แข็งจึงถูกกร่อนไปจึงทำให้เกิดภูเขารูปร่างแปลกๆมากมาย ทีนี้เรามาดูลักษณะทางภูมิศาสตร์ของแต่ละภาคกันนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาว่ากันที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับถ้าดูตามแผนที่จากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าภาคเหนือส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนและอยู่ในแนวรอยเลื่อนที่ยังคงมีพลังทำให้มีช่องทางสำหรับน้ำร้อนใต้ผิวดินแทรกตัวออกมาตามรอยแตกที่เราเรียกว่าน้ำพุร้อนนั่นเองและอาจเกิดแผ่นดินไหวได้บ้างในบางครั้งด้วยเหตุนี้จึงทำให้ภาคเหนือมีลักษณะทางธรณีธรรมชาติที่หลากหลาย แต่ใครว่าของดีมีอยู่ที่เดียว มาว่ากันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่ทราบกันดีว่า เป็นที่ราบสูง มีความลาดเอียงเทต่ำ และประกอบด้วยหินทรายซะเป็นส่วนใหญ่ ลักษณะภูเขาส่วนมากเป็นภูเขายอดราบ เนื่องจากเป็นหินทราย จึงทำให้ถูกกัดกร่อนผุพังได้โดยง่าย แต่เพราะเหตุนี้จึงทำให้ส่วนที่เหลือจากการผุพังมีรูปร่างแปลกไป ในส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก โดยรวมๆแล้วมีลักษณะเป็นแอ่งยาวในแนวเหนือใต้ ซึ่งเกิดจากการแยกตัวของเทือกเขาทั้งสองด้าน และมีลักษณะที่น่าสนใจเหมือนการรวมเอาธรรมชาติธรณีทางภาคเหนือ ที่มีภูเขาสูงสลับซับซ้อน กับภาคอีสานที่มีการกัดกร่อนผุพังมารวมกัน จนเกิดภูมิลักษณ์แปลกมากมาย ทางภาคใต้ถิ่นสตอของเราอาจมีความแตกต่างจากภาคอื่นตรงที่มีลักษณะเป็นแผ่นดินทอดยาวลงทางใต้ และมีทะเลขนาบอยู่สองด้าน พื้นที่หลายแห่งเป็นภูเขาหินปูนที่ละลายน้ำได้ เราจึงเห็นภูเขารูปแปลกๆและโพรงถ้ำมากมาย ถ้าเราจะอธิบายปรากฏการณ์ทั้งหมด เราก็บอกได้ว่าโลกพยายามเกลี่ยตัวเองให้ราบเรียบสมดุล หมายความว่าอะไรที่สูงก็จะทำให้ลดต่ำลง ส่วนที่ต่ำก็จะถูกเพิ่มให้สูงขึ้น ด้วยปัจจัยสำคัญคือกระแสน้ำและกระแสลม